สำหรับคลิปนี้ Check in with Alexaa จะพาเพื่อนๆไปหาของอร่อยๆกัน แถมตลาดแห่งนี้มีเมนูหลากหลายรายการ บรรยากาศก็จะคึกคักโดยเฉพาะคืนวันศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์ แต่ละเมนูกินแล้วติดใจต้องบอกต่อกันเลยครับ กินร้านนั้นเข้าร้านนี้ โอ้โห ไม่ว่าจะเป็นของคาวหรือว่าจะตบท้ายด้วยของหวาน คืนนี้บอกเลยว่าเปรม ตั้งใจมาเดินหาของอร่อยมาเช็คอิน จะอิ่มไวก็ไม่ได้ เดี๋ยวจะเสียการใหญ่ ไปครับไปเช็คอินพร้อมกันกับเรากับ Check in with Alexaa ที่ตลาดเหราเหอ อยู่ที่ไทเป ไต้หวัน สำหรับทริปนี้เราเดินทางด้วยรถไฟฟ้า นั่ง เอ็ม อาร์ ที สายสีเขียว มาลงที่สถานีเหราเหอ nightmarket ออกทางออกที่สอง ตามกันมาเลย
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go.
ซึ่งช่วงเวลาที่เรามาคือตอน ห้าโมงครึ่ง ในคืนวันเสาร์จะคึกคักคนเยอะแค่ไหน ไปชมพร้อมๆกันเลยครับ เมื่อเห็นป้ายนี้ก็ทราบทันทีว่าอีก แปดสิบ เมตรก็จะถึงตลาดเหราเหอแล้วครับ แล้วตลาดก็สังเกตไม่ยากแลนด์มาร์คใหญ่ๆก็จะเห็นศาลเจ้าซงซานฉือโย่วซึ่งมีอายุถึง สองร้อยห้าสิบ ปีเลยนะ feel ดีกลิ่นอาหารฉ่ำ ข้างในต้องมีอะไรดีๆแน่ๆ มาเช็คอินเลยครับ ร้านนี้คึกคักคนเยอะมาก ใครชอบแนวพะโล้ก็ต้องจัดกันเลย ทางซ้ายก็มีต่อแถว จะขายอะไรบ้างนะ ต้องแอบส่องกันหน่อยละครับ และแล้วก็ใช่อย่างที่คิดด้วย เป็นซาลาเปาอบโอ่ง แถมมีหลายโอ่งซะด้วย ชิ้นหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณ หกสิบห้า บาทครับ อ่า ค่าเงินไทยกับค่าเงินไต้หวันนะตอนนี้ เรียกว่าหนึ่งต่อหนึ่งกันไปเลย จำง่ายดีครับ คิวยาวแบบนี้ตอนนี้สู้ไม่ไหว ไปร้านถัดไปกันก่อนดีกว่า แน่นอนครับ อย่างที่เห็น ทาโกยากิ หรือสนใจเป็นเห็ดผัดซอสก็ต้องทางนี้เลย แต่ถ้าใครเป็นสายเนื้อ มาทางนี้ครับ สเต็กเนื้อ ที่นี่ค่อนข้างที่จะทำเป็นแบบย่างแล้วก็หั่นเต๋ากันเยอะอยู่นะ ถ้าชอบแบบไหนก็แจ้งกันไปเลยครับ สำหรับเราชอบแบบมีเดียมแร มาเลยครับ จัดมาเลย ท้องกำลังร้องเลยนะ รสชาติเจ้มจนจุยซี่ ถือว่าเป็นเมนูแรกที่เปิดลิ้นได้ฟินเลยนะ แค่เปิดลิ้นนะครับ ไม่จบที่ร้านนี้แน่นอน ไปกันต่อ เห็นแท่งยาวๆแบบนี้เขาเรียกว่าไส้กรอกไก่นะครับ แน่นอนที่เห็นเป็นซุปเนื้อ ใครสนใจก็จัดเลย แล้วสองข้างทางของตลาดเหราเหอ nightmarket เรียกว่ายาวมากๆเลยนะเพื่อนๆ ความยาวนี่ถึง หกร้อย เมตร จะมีเมนูอะไรเรียงรายให้เราได้เห็นบ้าง มาส่องไปพร้อมๆกันเลยครับ ที่เห็นอยู่ก็จะเป็นกุนเชียงหมู ต่อหนึ่งชิ้นก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบบาทนะ สำหรับร้านนี้ขายเป็นสเต็กไก่ไม่มีกระดูก ฟังเสียงซะก่อน อยากจะบอกว่าด้านหน้าร้านนี่กลิ่นหอมเลยนะ และแน่นอนสำหรับรายการนี้ก็จะเป็นมันฝรั่ง พันเป็นเกลียว สามารถเลือกรสชาติของตัวผงที่โรยได้นะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบเนื้อแพะหรือว่าเนื้อวัว ต้องมาจัดที่ร้านนี้เลย แต่ถ้าใครชื่นชอบวุ้น ที่นี่มีวุ้นถั่วแดงแล้วก็ถั่วเขียวด้วยนะ อีกหนึ่งเมนูที่ขายดี เป็นข้าวโพดที่ย่างกับไฟ เคยทานอยู่ครั้งหนึ่ง แอบติดฟันนิดนึงครับ ตอนนี้รู้สึกอยากจะทานน้ำครับ แต่มาเจอร้านนี้เป็นสเลอร์บี้ถั่วเขียว มันก็ต้องจัดซะหน่อย ปกติจะทานเป็นถั่วเขียวร้อน หรือไม่ก็เป็นท็อปปิ้งกับพวกบิงซู ไม่เคยทานแนวนี้ครับ ออเดอร์มาลองซะหน่อย ดูน่าทานอยู่นะ ใครชอบแนวเสียบไม้ก็มาจัดร้านนี้เลย แต่ถ้าใครชื่นชอบเป็นผลไม้ ร้านนี้ตกแต่งซะสวยเลยครับ เมนูนี้เป็นไก่ทอด แต่ถ้าอยากทานทาโกยากิแบบชีสเต็มๆแล้วเราก็ทางนี้เลย เห็นไส้กรอกเต็มๆล้นๆ แน่นอนครับ กุนเชียงไต้หวัน สำหรับใครชื่นชอบโดนัท มาลองทางนี้ครับ มีหลากหลายไส้เลยนะ ตกชิ้นหนึ่งก็ประมาณ สามสิบบาทครับ เห็นตู้โชว์แบบนี้ ด้านในเป็นไข่ม้วนครับ ส่วนตัวชื่นชอบข้าวโพด ก็จัดกันสักหน่อยนะ เดินมาไม่ไกล มาเจอร้านนี้ครับ สายซีฟู้ดน่าจะชอบอยู่นะ แต่ถ้าใครชื่นชอบของหวานไต้หวันแนวสมุนไพร ทางนี้เลยครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นลูกแพรหรือเปล่า แต่ที่ลอยๆอยู่คือเก๋ากี้แน่นอน ที่เห็นอยู่ลูกใหญ่ๆ ใช่ครับ มันคือแตงโม ร้านนี้ขายเป็นแตงโมปั่นนะ เดินเดินอยู่เตะตากับร้านนี้ เข้าไปสักหน่อย มาลองส่องเมนูกันดู มีเมนูที่มีภาพอยู่หน้าร้าน แล้วชื่นชอบรายการไหนก็ออเดอร์กันเลย แล้วพระเอกของร้านนี้ก็คือหมี่ซั่วน้ำมันงา เออ มันอยากลอง มันก็ต้องจัดกันสักหน่อย ส่วนเมนูต่างๆที่เห็นมันก็น่าทานทั้งนั้นเลยนะครับ เราเลยสั่งมาประมาณสัก สี่ห้ารายการ จัดกันให้หนำเลย เริ่มต้นกันที่ซุปตับหมูน้ำมันงา หมี่ซั่วปลานม มาดูเส้นกันสักหน่อยครับ ตอนที่ยกขึ้นมาบอกเลยว่ากลิ่นเตะจมูกมาก ส่วนรายการนี้เป็นหมี่ซั่วน้ำมันงา ทานคู่กับผักก็ได้นะ เราสั่งเป็นผักบุ้งราดซอส และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็จัดกันเลยสิครับ เมนูนั้นก็อร่อย เมนูนี้ก็อร่อย ตับก็อร่อย บอกเลยร้านนี้ทำแล้วฟินมาก ใครเตรียมตัวจะไปมาลองส่องทำกันบ้านกันไว้ก่อนก็ดีนะ เพราะสำหรับตลาดที่นี่มีอาหารเยอะมากๆเลยนะครับ ซึ่งตลาดเหราเหอก็ไม่ได้มีเพียงแค่ของกินนะครับ มีร้านเกมมีกิจกรรมต่างๆให้เล่นอยู่นะ แต่ก็ต้องยอมรับเลยว่าประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของกินทั้งนั้น แล้วก็มีความหลากหลายของเมนูด้วย จะของคาวของหวาน โอ้โห ละลานตา ร้านนี้มีเมนูขายคล้ายคนไทยครับ ขนมไข่เต่าแต่เป็นแบบไต้หวันนะ สำหรับเราตลาดเหราเหอในค่ำคืนนี้ happy มากๆเลยครับ ได้ชิมเมนูท้องถิ่นหลากหลาย แถมอร่อยด้วย เดินทางก็ไม่ยากเลย เพื่อนๆท่านใดมีโอกาสมาไทเปอยากแนะนำตลาดนี้เลยครับ ความยาวตลาดฉ่ำๆหกร้อยเมตร เรียงรายอยู่สองข้างทาง เดินไปพุงกลมเดินกลับพุงแตกได้เลยนะ แล้วถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะ แล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ บายบาย